นีแสดงอาทิตยปริยสูดพันธุ์ใดประมาณสองร้อยขั้นประมาณน,นี่ย<อ>เหนเื่อยพ่อได้พอได้พอได้เหนื่อย just in town. không mấy người. Đến phải chăm. Hãy subscribe cho

สุดยอด,ด,ยอดขาตึงเลยขาตึงเลยขาตึงเลยืนน <c oughs> านๆนะเคยใช่ไหมเขาเดี๋ยวตามตามพูดมาเที่ยวเลยนะ bên <coughs> <coughs> สยอยาอ่าอ่อนอย่าจม่งก็เคยขีดผมนะขึ้นยูงนี่เบื่อขึ้นอหนื่ยนะอันนั้นมนขึ้นไปทางนูน้นอันนี้ของเราออกทางซ้ายมือรดครับคนละอันนู้หนักกว่าใช่ไหมหนักกว่า ไม่ถึงของเราไม่ถึงอนนุ่ถึง่ะครับเนคนนาที่กันส <ะ S 2> เสกผมเพียน,นง <laughs> สุดดั่งกองค่อยๆหายใจเขามีต้นคูณนั่นนี่คูณเสียงแขนเดี๋ยวมาคณะตัวเข้ไม่มา<อ>เป็นเหนื่อย มาเหนื่อยขึ้นเหนื่อยนะแล้วยังมีคนแก่ๆแก่แเสร็จนะ่าติดตาตือเพื่อนมานะตีไม่ต้องขึ้นนะหมดสภาพเลยขนาดเรายังเหนื่อยเลยเล้วยังหกเลยโอ้โหจำไม่ได้ ไปแล้วนี่างนานนี่ตป๊บเดียวนี่ฝนนี่ก็ก็ปลายงแดงก็จบล้วถึงแล้วเขาเขาก็รูปป่าจิ่งโหดวัาน,นี้เขก็รูปป่าปันปเจ็ดร้อ อันนี้ก็ประมาณ200ร้อเขาคุ้รูปา้ามีอะไรอจังเก็บสรีระขมากระตัปลาโอ้เออหน้าเลยหุึ่าไปานั่นก็ประมาณ1น,นกิโลเอ้ย1ชั่วโมงขึ้นันเดินนะนนนะเดินหนึ่งชั่วโมง เดินช่วงพื้นลามี่สีดูนะเหมือนเดินแบบนี้แหละแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวเราขึน้นไปขึ้นตามป่าตามป่ากั็ลืมป,ป่าเก็บสิริละของห้างกตะป่า แังนั้นต้องใช้ความเพียรเยอะเพียรเยอะเดีย๋ยวนี้ก็ไม่เท่าไหลของเราไนิดเดียวแต่ก็เหนื่อยพอได้ <c oughs> <c oughs> นี่ถึงแล้วเลยนี่ก็เลี้ยวซ้าย có thể bầm mong bầm bơm bầm đi bầm cái bầm cái Og vi er her. Vi... Dej her. Dej her. Dig. Godt om dig. Og vi er her. Og vi er her. her. Kom นี่เป็นทางไปที่แสดงจิตตะบรยยาจะสมุน นี่เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าสแสดงอธิตปยาเิสูตรโปรดเสดินสามพ,พี่น้องแล้วก็บริวารก็คืออุลุกกษะป,ปขายาคกษัป,ปานาทีกษัะปปมีบริวารได้มาฟังธรรมอธิตปริยาจจสูตรพูดถึง ไฟสามกองไฟที่เสดินสามพี่น้องได้บูชาอย่างอย่างสู้ไฟสามกองไม่ได้เรีอไฟไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะราคกินาโดสกินาโมหกินาเสดินสามพี่น้อง พอได้ฟังทำแยกแยะว่าไฟภายนอกอย่างสู้ไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะไม่ได้ก็ทำให้ท่านได้สำเร็จอรหรันที่ตรงนี้ที่ตรงนี้ก็ถือว่า <c oughs> เป็นสถานที่สำคัญต่ <c oughs> อพุทธศาสนาเป็นสถานที่เราควรที่จะมา บูชาสการะาที่เขาภูม,มิโยนีเอาบันไดก็ประมาณ200ขั้นประมก็ถือว่าขึ้นมาบูชาสการะในทานที่เราได้รู้ได้เข้าใจในหลักของไฟไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะถ้าเราดับไฟสามของนี้ได้เราก็สามารถที่จะสำเร็จอรหันได้ ว่าเป็นที่สำคัญที่เราควรที่จะมารู้มาเห็นแล้วก็มาบูชาสการะในที่ห่างจากขยาก็ประมาณ8กิโล,ลเราได้มาบูชาสการะฐานที่แสดงธรรมแล้วก็มีพระอรหันต์เกิดขึ้นอ่า 1, 1 000, น,นึงรูปนี่ที่ตรงนี้ถือว่าที่ที่สำคัญเราก็ได้มาบูชาสการะได้เป็นสิริมงคลเป็นสิ่งชีวิตที่ได้มาพบเกิดมาเป็นมนุษย์ได้มาพบพุทธศาสนาได้มาบูชาสการะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศล ทุกท่านควรที่จะมาแล้วก็ได้ปฏิบัติดับไฟไฟแห่งราคะไฟแห่งโทสะไฟแห่งโมหะเมื่อเราดับไฟสามกองแล้วเราก็จะได้พ้นทุกพ้นโศพ้นโลกพ้นภัยได้ไม่ต้องกลับมาเห็นยตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสาร